เอ๋ ชนสวัสดิ์และตู่นันทิดาเปิดภาพกอดสุดท้ายเอ๋ ชนสวัสดิ์และตู่นันทิดาก่อนเสียชีวิตกระทันหัน ความคืบหน้าจากกรณีที่นายชนสวัสดิ์อัครเหมนักธุรกิจชื่อดัง และอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ถูกนำตัวส่งรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ มีนาที่ผ่านมาด้วยภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด ขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ และหากเมื่อไปย้อนดูโพสต์ต่างๆของทางด้านเอ๋ ชนสวัสดิ์ใน ไอ จี พบว่าลงรูปคู่กับลูกสาวชนธิดาอัครเหมหรือน้องเพลงในโมเมนต์น่ารักอบอุ่นเลยทีเดียว ก่อนที่จะจากไปอย่างกระทันหัน และพบว่าไอจีของน้องเพลงเองก็ได้โพสต์รวมไปถึงภาพแสนอบอุ่น คือภาพของคุณพ่อเอโอบคุณแม่ตู่และเอามือจับที่หัวใจ และภาพที่ทั้งคู่กอดแสดงความรักต่อกัน ซึ่งเพลงได้เขียนข้อความบรรยายไว้ว่าระหว่างดูวิดีโอของเพลงตอนเด็กๆเพลงโห ตอนคุณแม่ยังสาวๆสวยจัง ด้านคุณพ่อก็ตอบว่าใช่สมัยก่อนแม่สวยมาก แต่จะบอกให้ว่าแม่สวยที่สุดตรงนี้ แล้วพ่อก็เอามือจับที่หัวใจของแม่